ปนัดดาโกมารทัตเลี้ยงลูกไม่ให้ออกจากบ้านตั้งแต่ 6 ขวบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับคุณปนัดดาโกมารทัตหรือว่าคุณปนัดดาจงศิริ ปนัดดาพิพัฒน์พล ปัจจุบันอายุ 64 ปีแล้วค่ะ โดยปัจจุบันนี้คุณปนัดดาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งชีวิตส่วนตัวเขาได้สมรสกับคุณสุภวัฒน์จงศิริ หรือว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อนามปากกาสุภักษร เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ แล้วก็เป็นนักเขียนบทชาวไทย แล้วก็มีบุตรชายชื่อว่าคุณไอซ์สุภักษรจงศิริ โดยเขานั้นก็เคยเผยชีวิตหลังแต่งงาน แล้วก็วิธีการเลี้ยงลูกว่าไอซ์เนี่ยเป็นลูกชายคนเดียว แล้วตอนที่เขา 6-7 ขวบเนี่ยแม่ก็คิดว่าจะเลี้ยงลูกชายยังไงไม่ให้ออกจากบ้าน ก็เลยปรึกษาสามีว่าคุณย่าทำอาหารเก่ง เรามาทำอาหารขายไหม พอลูกโตเวลาเขามีเพื่อนเนี่ยจะได้เอาเพื่อนมา hang out ที่บ้านเลย ซึ่งพอเขาได้เห็นได้สัมผัสเขาก็ชอบในการทำอาหารค่ะ ซึ่งเขาก็เคยบอกเราด้วยว่าแม่ครับไอซ์เนี่ยไม่ใช่เชฟหรอกนะครับ แต่ว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เขาไปถึงเป็นเชฟระดับมิชลินแล้วด้วย และตอนนี้ก็มาเปิดอีกร้านชื่อว่าสอน ที่ทานแล้วมีความรู้สึกว่าเราภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยจริงๆ